อภิมหาซุปเปอร์โคตร world class เลยครับสำหรับนักเตะอย่างจู๊ดเบลลิงแฮมครับล่าสุดครับฟอร์มการเล่นของเขานี่มันโคตรบ้าชัดๆครับกับสถิติที่จู๊ดเบลลิงแฮมสามารถทำได้นะครับโดยล่าสุดครับเจ้าตัวยิงได้อีก 2 ประตูนะครับในเกมเอลคลาซิโก้ครั้งแรกครับและนี่คือนักเตะที่ออกสตาร์ทได้ดีที่สุดนะครับในประวัติศาสตร์ของเรอัลมาดริดสถิติดีกว่าคริสเตียโนโรนัลโดซะอีกครับเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปดูเลยครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเอลคลาซิโก้ภาคแรกนะครับของลาลิกาสเปนฤดูกาลนี้นะครับแล้วก็เป็นทีมอย่างราชันชุดขาวครับเอาชนะทางทีมอย่างบาร์เซโลนาไป 2-1 ครับเป็นการบุกไปชนะถึงทีมของบาร์เซโลนาเลยนะครับโดยเกมนี้นะครับพระเอกของงานนะครับคือนักเตะอย่างจู๊ดเบลลิงแฮมนะครับโดยเกมนี้นะครับบาร์ซ่าได้ประตูออกนำมาดริดก่อนนะครับก่อนที่ทางมาดริดจะมาได้ 2 ประตูจากจู๊ดเบลลิงแฮมครับ และทั้ง 2 ประตูในวันนี้นะครับที่จู๊ดเบลลิงแฮมยิงได้นะครับก็ world class สุดๆครับโดยเฉพาะประตูแรกครับนี่ครับรับบอลจากนอกกรอบเขตโทษนะครับแล้วก็ตะบันด้วยขวาครับบอลพุ่งแหวกอากาศครับเสียบตะข่ายเข้าไปอย่างสวยงามครับประตูนี้โคตรสวยเลยครับไปหาดูกันได้เลยนะครับ ส่วนประตูขึ้นนำ2-1นะครับก็ยิงได้ในช่วงท้ายเกมแล้วก็เป็นการเข้าชาร์จระยะเผาขนนะครับทำให้มาดริดสามารถบุกไปชนะบาร์เซโลนาถึงถิ่น2-1ครับฟอร์มการเล่นวันนี้โคตรสุดยอดโคตร world class ครับสำหรับทางจู๊ดเบลลิงแฮมครับ ซึ่งหลังจากยิง 2 ประตูในเกมเอลคลาซิโก้ครั้งแรกของเจ้าตัวนะครับทำให้ตอนนี้นะครับเจ้าตัวสร้างสถิติโคตรบ้าโคตรเหลือเชื่อเลยครับลงเล่นไป 13 เกมแรกให้กับทางเรอัลมาดริดครับยิงไปถึง 13 ประตูและก็ทำไปอีก 3 แอสซิสต์ด้วยกันนะครับนี่มันกองหน้าหรือว่ากองกลางครับเนี่ย และด้วยสถิติดังกล่าวนะครับที่ทางจู๊ดเบลลิงแฮมทำได้นะครับมีส่วนร่วมกับประตูของมาดริดจาก 13 เกมแรกไปถึง 16 ลูกด้วยกันนะครับทำให้สถิติของเขาตอนนี้นะครับในการออกสตาร์ท 13 เกมแรกดีกว่าคริสเตียโนโรนัลโดซะอีกครับโดยย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นะครับในปี 2009 โรนัลโดตอนนั้นนี่ก็สร้างโคตรปรากฏการณ์แล้วนะครับ 13 เกมแรกในการเล่นให้กับเรอัลมาดริดครับซัดประตูคู่แข่งไป 13 ลูก แล้วก็ทำไป 2 แอสซิสต์ครับมีส่วนร่วมกับประตูของมาดริดไป 15 ประตูด้วยกันนะครับ และด้วยสถิติที่บอกไปนะครับส่งผลให้ตอนนี้นะครับนักเตะอย่างจู๊ดเบลลิงแฮมครับสร้างสถิติสุดยอดเลยครับกลายเป็นนักเตะที่ออกสตาร์ทได้ดีที่สุดนะครับในการลงเล่น 13 เกมแรกให้กับเรอัลมาดริดครับดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรเหนือคริสเตียโนโรนัลโดซะอีกครับ ส่วนในภาพที่เห็นดังกล่าวนะครับนี่ก็มาจากทวิตเตอร์นะครับของทางวินิซิอุสจูเนียร์นะครับเขามีการโพสต์คำว่า JB5 นะครับเท่ากับ CR7 นะครับนั่นหมายความว่าเขายกย่องนะครับเพื่อนร่วมทีมคนใหม่ของเขาอย่างจู๊ดเบลลิงแฮมให้มีความเทียบเท่ากับคริสเตียโนโรนัลโดเลยครับนี่คือปรากฏการณ์อย่างแท้จริงนะครับนักเตะอย่างจู๊ดเบลลิงแฮมจริงๆนี่เล่นเป็นกองกลางครับแต่ทำประตูได้ขนาดนี้ทำผลงานได้ขนาดนี้โอ้โหนี่มันถือว่าเป็นเรื่องที่โคตรบ้าเลยครับ ก็ถือว่าโคตรสุดยอดนะครับสำหรับทางนักเตะอย่างจู๊ดเบลลิงแฮมนะครับหลายๆคนก็ไปเปรียบเทียบกับทางซีเนดินซีดานนะครับก็ถือว่าสิ่งที่จู๊ดเบลลิงแฮมทำได้นะครับก็เป็นการบ่งบอกให้เห็นนะครับว่าสิ่งที่ซีดานเคยทำได้ในอดีตที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกครับคว้าแชมป์ลาลิก้าสเปนคว้าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับคว้าบัลลงดอร์นะครับนักเตะอย่างจู๊ดเบลลิงแฮมครับในอนาคตที่จะถึงนี้อาจจะทำได้เหมือนกับที่ซีดานทำได้ในอดีตก็เป็นไปได้เหมือนกันแหละครับ ก็แน่นอนแหละครับด้วยศักยภาพของจู๊ดเบลลิงแฮมณเวลานี้นะครับก็ถือว่ามีโอกาสเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่อาจจะสามารถเทียบชั้นซีดานได้นะครับเพราะไม่ว่าจะเป็นสโมสรอย่างเรอัลมาดริดครับองค์ประกอบภายในทีมของมาดริดก็ถือว่ามีดีพอนะครับที่จะกวาดรวดทุกแชมป์ทุกรายการที่ขวางหน้าเช่นเดียวกันนะครับทีมชาติอังกฤษชุดนี้ของทางจู๊ดเบลลิงแฮมนะครับเพื่อนๆแต่ละคนก็ฟอร์มฮอตกันเป็นอย่างดีเลยครับก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับที่แชมป์ยูโรแชมป์ฟุตบอลโลกครับจู๊ดเบลลิงแฮมอาจจะกวาดรวดได้ทั้งหมดรวมไปถึงรางวัลบัลลงดอร์ด้วยแหละครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมนะครับของทางจู๊ดเบลลิงแฮมนะครับสุดยอดครับเล่นเกมแรกในเอลคลาซิโก้ยิงคนเดียว2ประตูด้วยกันนะครับแล้วก็เป็นการออกสตาร์ทที่ยอดเยี่ยมครับฟอร์มการเล่นแบบนี้คิดว่าจู๊ดเบลลิงแฮมนะครับในอนาคตที่จะถึงนี้สามารถเทียบชั้นซีดานได้หรือเปล่านะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยครับดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ สุดท้ายนะครับฝากทุกคนไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับ Suzuki จัดหนักจัดเต็มนะครับมอบโบนัสใหญ่ให้สูงสุดถึง3ต่อด้วยกันนะครับกับโบนัสส่งท้ายปีนะครับ Suzuki Triple Bonus Deal นะครับออกรถยนต์ Suzuki วันนี้ให้สูงสุดถึง3ต่อด้วยกันนะครับมีอะไรบ้างครับต่อที่1นะครับผ่อนสบายๆเพราะ Suzuki ช่วยผ่อนนานสูงสุดถึง2ปีด้วยกันนะครับต่อที่2ครับมอบส่วนลดเพิ่มเติมอีก 15,000 บาทให้กับข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับบุคลากรทางการแพทย์และก็เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนนะครับส่วนต่อที่3ครับมอบดอกเบี้ยสุดพิเศษครับสำหรับพนักงานเงินเดือนข้าราชการและก็พนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับดีลจัดเต็มแบบนี้นะครับเฉพาะวันที่1ตุลาคมนี้นะครับถึง31ธันวาคมนี้เท่านั้นนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับที่ www.suzuki.co.th ครับหรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทยยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับกับรถยนต์ Suzuki ครับ